คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เรื่องจากเมลจากคุณไมค์ครับ
อืมอืม
ชื่อเรื่องห้าวันกับสามโรงแรมหลอนครับ
ห้าวันกับสามโรงแรมหลอน
ครับ
นี่แค่เกริ่นมานะ เรื่องนี้น่าสนใจแล้วนะ
แบบอวยพรกันเลยพี่
เฮ้ยมา
เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณสองปีที่แล้วช่วงช่วงปลายปีเนี่ย คือคุณไมค์เขามีคุณย่าอยู่แล้วคนแถวบ้านอ่ะเขาจะ จัดทริปทัวร์กันก็ไปเที่ยวภาคใต้กัน
ครับ
ซึ่งคุณไมค์เขาก็ไปเป็นเพื่อนคุณย่าก็ไม่ได้สนใจว่าแบบจะไปไหนบ้างพักที่ไหนบ้าง
อืม
พอถึงวันเดินทางเนี่ยคุณไมค์เขาก็ถามคนจัดทัวร์แหละว่าเออมีที่เที่ยวไหนบ้างแล้วคืนเนี้ยจะไปพักโรงแรมไหน
อืม
แต่คนนั้นก็บอกว่าอ๋อยังไม่ได้จองก็เดี๋ยวไปหาเอาด้านหน้าแล้วกัน
อืม
คุณไมค์ก็งงๆนิดหน่อยแล้วก็อ่ะปล่อยผ่านไป ก็โดยที่ได้ที่จะไปเนี่ยก็คือจังหวัดสงขลา
อืม
ก็ขับรถตู้ยิงยาวเลยคุณไมค์บอกตอนนั้นก็แทบไม่ได้แวะไหนเลยก็ยังไม่ถึงเลยด้วยก็ดึกแล้วตอนนั้นอยู่ที่นครศรีธรรมราช
อืม
อ่าก็เริ่มถามกันแล้วว่าจะพักโรงแรมไหนดีด้วยความที่คุณมายเนี่ยเด็กสุดก็น่าจะรู้เรื่องจองโรงแรมออนไลน์อะไรพวกเนี้ยก็เลยเป็นหน้าที่ของคุณมายที่ต้องหาโรงแรมเอา
อืม
คุณมายก็คัดคัดดูแล้วโรงแรมเนี้ยแหละมันดูใหม่ดีก็น่าจะปลอดภัยไม่มีผีไม่มีอะไร
อืม
พอไปถึงโรงแรมก็จัดการเคาน์เตอร์เช็คอินอะไรเรียบร้อย
ครับ
คุณมายก็พักกับคุณย่าส่วนคนอื่นก็แยกย้ายไป ก็เก็บของเสร็จตอนนั้นก็ดึกแล้วแหละแต่คุณมายบอกว่ารู้สึกหิว
อืม
ก็ชวนคุณย่ากับคนที่มาด้วยกันเนี่ยไปกินข้าวร้านอาหารบริเวณหน้าโรงแรม
อืม อืม
พอนั่งร้านได้สักพักอ่ะอยู่ดีก็มีคุณลุงมาจากไหนไม่รู้เดินเข้ามาที่โต๊ะแล้วก็พูดว่าพักที่เนี่ยไม่กลัวเหรอ
อืม
ทุกคนก็ทำหน้างงก็อะอะไรไม่ได้รู้จักกันแล้วมาพูดอย่างนี้ทำไม
ครับ
สักพักเจ้าของร้านก็เหมือนบอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกลุงแกสติไม่ดีไม่ต้องคิดมาก
อืม
พอกินข้าวอะไรกันเสร็จเนี่ยก็กลับขึ้นห้องไปคุณมายก็รู้สึกว่าไอ้ห้องเนี่ยมันมันดูเล็กจังว่าในรูปมันก็ดูกว้างใหญ่ดี แต่ก็อ่ะไม่อะไรอาบน้ำนอน ด้วยความที่ไม่ชินที่นอนเนี่ยแหละ
อืม
ก็หลับหลับตื่นตื่น คุณมายบอกตอนนั้นน่าจะประมาณตีสองได้แล้ว
อืม
ได้ยินเสียงอ่ะเหมือนคนเดินไปเดินมาบริเวณหน้าห้อง
ครับ
เดินไปไม่หยุดสักที ก็เดินออกไปดูตรงตาแมวก็ไม่เห็นใครก็เริ่มสงสัยแล้วเอ้ยมันเสียงคนเดินจริงไหมวะเพราะ
อืมอืม
ห้องที่เราพักอ่ะมันเป็นสุดทางเดินด้วย
อืม
ก็กลับมานอนต่อ
อืม
สักพักใหม่ละเสียงเป็นเหมือนคนลากของแบบครืดดังๆก็คิดว่าหรือจะเป็นคนมาพักเป็นห้องข้างๆอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืม
แต่ก็ ไม่ได้คำตอบอะไรที่ชัดเจน
ครับ
จนสุดท้ายเสียงสุดท้ายคือที่ได้ยินก็คือเป็นเสียงน้ำไหลจากห้องน้ำ
อืม
พร้อมกับเสียงผู้หญิงร้อง
อืม
คือก็ คิดว่าไม่ใช่คุณย่าแน่ๆเพราะคุณย่านอนอยู่ข้างๆด้วยความที่ตัวเองอะกลัวมากก็
อืม
คุมโปงนอนเลยจนตื่นเช้าขึ้นมา
อืม
ก็เดินทางต่อประมาณตีสี่ครึ่ง
ครับ
ก็ออกเที่ยวอะไรต่อแต่เรื่องที่เจอเมื่อคืนอ่ะก็ไม่ได้เล่าให้คุณย่าฟังหรือเล่าให้ใครฟัง
อืม
ด้วยความที่เมื่อคืนอ่ะคุณไมค์เขาไม่ค่อยได้พักผ่อนเท่าไหร่
ครับ
ก็หลับอยู่ในรถตู้ยาวเลย จนตื่นอีกมาทีอ่ะคือได้โรงแรมแล้วโรงแรมแบบใหญ่หรูเลยก็สักคนในรถเนี่ยน่าจะเลือกให้
อืม
ก็มีพนักงานต้อนรับ พอถึงเคาน์เตอร์เช็คอินได้รับคีย์การ์ดอะไรเงี้ยพนักงานก็มาแจ้งว่าเดี๋ยวคืนนี้ช่วยรบกวนไม่ส่งเสียงดังนะคะมีแบบดารามาพักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณไมค์ก็เอ้ยดีจังแบบเออห้องอื่นก็คงไม่ต้องส่งเสียงดังเหมือนกันจะได้นอนเงียบๆพอเข้าห้องเสร็จห้องก็เออใหญ่ดีโรงแรมแบบระดับห้าดาว
ครับ อืม
คืนนั้นก็คือนอนคุยกับเพื่อน แล้วก็เผลอหลับไป
อืม
จนสะดุ้งตื่นมาอีกทีอ่ะ คือได้ยินเสียงเหมือนเป็นเด็กห้องข้างๆอ่ะวิ่งเล่นกันแล้วก็เหมือนลากกระเป๋าเสียงดัง
อืม
ก็เอ้าคิดในใจว่าเขาไม่ได้แจ้งให้ทุกห้องฟังเหรอแบบช่วยทำเสียงเงียบๆหน่อย
อืม
ก็ข่มตาหลับไปสักพัก ทีนี้เสียงใหม่อะเสียงมันเหมือนคนเดินวนอยู่ในห้องแทน
อืม
คุณไม้ก็กลัวไม่กล้าแบบลืมตามาดูก็ได้แต่แบบพยายามข่มตาหลับไป หลับได้สักพักก็เป็นเสียงแบบเหมือนเสียงทุบจากห้องข้างปึ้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 ง
อืมอืม
ก็คิดในใจว่าหรือเราแบบมาพักต่างถิ่นแล้วแบบไม่ได้สวดมนต์อะไรอย่างงี้วะเราเลยแบบเจออะไรแปลกๆก็ลองสวดมนต์ดู
ครับ อืม
สักพักเสียงต่างๆอ่ะมันก็เงียบไปคุณไม้ก็หลับได้ปกติ จนตื่นมาก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็ดีนะสดชื่นแปลกๆก็เดินทางต่อไปที่สุดท้ายไปจังหวัดสุราษฎร์
อืม ครับ
ก็ เหมือนจะต้องไปเที่ยวตลาดสักที่อ่ะ
อา
ซึ่งโรงแรมอยู่ดีคนขับรถอ่ะเขาพาไปที่หนึ่งเลยโดยไม่ได้ถามทุกคน สภาพโรงแรมคือแบบเหมือนเก่าแล้วโทรมมาก
ครับ
คุณไม้ก็ถามว่าที่อื่นไม่ได้หรอคนขับรถตู้ก็บอกว่าที่นี่แหละมันใกล้จุดท่องเที่ยวดี
อืม
นั่งรถสองแถวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง
ครับ
ก็เถียงอะไรมากไม่ได้เพราะเขาเลือกให้แล้วก็ไม่รู้ไปดีลอะไรกันหรือเปล่า
อืม
ก็พอเอาของไปเก็บในห้องที่โรงแรมเนี่ยสภาพก็อย่างที่คิดคือมันเก่ามันโทรมมันทุกอย่างดูโบราณไปหมด
อืม
แม้แต่แบบทีวียังเป็นแบบตัวอ้วนๆใหญ่ๆอยู่เลย
อืม ๆ
ก็อ่ะทำใจพักว่าแค่คืนเดียว พอเก็บของเสร็จอ่ะก็ออกไปเที่ยวปกติสักพักหนึ่ง
อืม
ก็กลับมานอนที่โรงแรมต่อ
อืม
จนประมาณค่ำๆแล้วคุณย่าเนี่ยก็ไล่ไปอาบน้ำแต่พอเปิดเข้าไปในห้องน้ำดูสภาพก็คือแบบ
ครับ
หนักกว่าในห้องอีกคือ
อืม
ห้องน้ำเป็นคราบเหลืองผ้าม่านก็คราบอะไรเต็มไปหมดไม่รู้
ครับ
อาบน้ำไปก็รู้สึกแบบขนลุกแปลกๆเสียวสันหลังวาบๆคืนนั้นก็นอนก็
อืม
อยู่ดีก็ นอนประมาณคุณมาบอกว่าเช็คเวลาน่าจะตีสามได้
อืม
อยู่ดีทีวีมันเปิดขึ้นมาเอง
ครับ
ก็คิดว่าตัวเองอ่ะคงไปโดนรีโมทหรือเปล่า
อืม
ก็หยิบขึ้นมาปิด ก็วางรีโมทไว้ตรงหัวเตียง
ครับ
ทีเนี้ยมันเปิดมาอีกแล้ว
อืม
ก็รู้สึกเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วก็
ตั้งเวลาเปิดเปล่า?
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็สะกิดย่าแทนย่าย่าปิดให้หน่อย
อืม อืม
ย่าก็ปิด สักพักเปิดมาอีกแล้ว
อืม
ทีนี้คุณหมายว่ามันเหมือนเป็นเปิดค้างไว้ตรงรายการผีพอดี
อืม อืม
ก็ต่างคนต่างก็แบบ เกี่ยงกันไปปิดทีวีก็ไม่อยากปิดกัน
อืม
คุณไมค์บอกสักพักอะสังเกตเห็นเป็นเหมือนเงาอะไรบางอย่างอะอยู่ตรง
อืม
หน้าทีวีน่ะเห็นเป็นเงาผู้หญิงใส่กระโปรง
อืม อืม
ทีเนี้ยกลัวใหญ่เลยก็คุมโปงย่าก็เงียบไม่อะไรละ
อืม
ทนอย่างนั้นอยู่สักพักอยู่ดีย่าก็ พูดขึ้นมาไม่ต้องนอนแล้วเดี๋ยวก็เดินทางต่อแล้วแล้วก็เปิดไฟเลย คุณย่าเนี่ยก็ลุกไปอาบน้ำก่อน
อืม
เสร็จแล้วพอคุณมายไปอาบต่อคุณมายสังเกตเห็นว่าเหมือนตรงหน้าอกตัวเองเป็นรอยเล็บห้านิ้วกรีดลงมาตรงอก
อืม อืม
ก็ไม่เข้าใจว่าแบบรอยเนี้ยมาจากไหน จนเช้าตรู่ก็ออกเดินทางไป
อืม
พร้อมกับเล่าเรื่องราวเมื่อคืนอ่ะให้คนในรถตู้ฟัง
อืม
สรุปคือไอ้โรงแรมสุดท้ายอ่ะไม่ได้เจอแค่คุณไมค์
อืม อืม
ยังมีคนอื่นๆอ่ะเจอด้วย บางคนก็เจอแบบเหมือนเป็นเงาอ่ะอยู่บนปลายเตียง
อืม
แล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำไป
อืม
อีกคนก็บอกว่าเจอเป็นเสียงแบบเคาะหน้าประตูห้องอ่ะ
ครับ
ทั้งคืนเลยแต่พอเปิดไปก็ไม่เจอใคร
อืม อืม
พอเดินทางกลับมาถึงที่บ้านเนี่ยคุณไมค์ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรดีก็ไปที่วัดกรวดน้ำให้กับสิ่งที่เจออะไรเงี้ยก็ทำได้แค่เนี้ย
อืม ครับ อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
เจอเพราะอะไรซวย
สวยแหละพี่ก็ทั้งสามโรงแรมก็เจอหมดเลยพี่
ดวงเลยนะ คือไปก็เจอไปก็เจอไปก็เจอ
ครับ
เหมือนจังหวะมันพาให้ไปเจอพอดี
ครับผม
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกการไปพักค้างพักตามโรงแรมพวกเนี้ยมันคือการซื้อหวย
ครับ
ถูกก็ได้รางวัลไป ไม่ถูกก็เดี๋ยวไปเจอใหม่ที่หน้า
อ่า
เออ
นี่ก็โชคดีไปพี่
ครับผมโชคดีไปเออนะฮะ
สามที่
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้าน รับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android